ถ้าหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด ให้ลองมาคุยกับผมดูก่อน
สวัสดีครับ
เกิดคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด
เจ๊มิ้นFord นะครับผม คลิปนี้ผมจะพามาแนะนำกับ Ford NextGen.Everest รุ่น Sport นะครับผม Everest Sport เนี่ยราคาขายณปัจจุบันจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม โดยจะมีตัวแพ็กเกจเสริมสำหรับตัวสปอร์ตด้วยเพิ่มเงิน หกหมื่น บาท คันสีน้ำเงินด้านซ้ายมือของผมคันนี้เพิ่มแพ็กเกจด้วยนะครับผม หกหมื่น บาท ราคาก็จะเป็น หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง Everest Sport จะมากับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบเดี่ยวนะครับผม เกียร์ หก สปีด แรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ส่วนแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ทุกการโอนเงินไม่ว่าจะเป็นเงินจอง เงินดาวน์ เงินมัดจำค่าชุดแต่งโอนเข้าบัญชีโชว์รูมทั้งหมดนะครับ จริงใจ โปร่งใส ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ ช่องเจ๊มิ้นFord เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เสนอตรงไปตรงมาไม่สับสนจากการ